กลับมาอีกครั้งนะคะกับคาเฟ่เอนูร้านนี้ตั้งอยู่ถนนรามคำแหง118 แยก 22 ค่ะ เข้ามาในร้านก็จะพบกับเจ้าของร้านรับออเดอร์ด้วยตัวเองเลยค่ะ เนื่องจากเจ้าของร้านทำงานประจำเป็นนักวิชาการ จึงเปิดร้านได้เฉพาะวันอาทิตย์ กลับมาครั้งนี้เพราะว่าติดใจเครื่องดื่มและขนมค่ะ ที่มีรสสัมผัสคือละมุนลิ้นและฟินฉ่ำ บรรยากาศร้านก็ร่มรื่น สบายตาที่ได้เห็นต้นไม้เขียวขจีขยี้ใจค่ะ วันนี้โดนเจ้าของร้านตกรอบสองค่ะ จากการทักทายว่าพี่มาอีกแล้วเหรอ เราเซอร์ไพรส์เลยถามกลับจำได้ด้วยเหรอ เห็นลูกค้าเยอะ ไม่คิดว่าจะจำกันได้ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งเดียวเอง เจ้าของร้านก็บอกว่าจำได้ค่ะ คือแค่ทักเบาๆเราก็ฟินเลย เพราะถือเป็นการให้ความสำคัญกับลูกค้า เป็นอีกหนึ่งความสำคัญในด้านการบริการที่ช่วยสร้างความประทับใจได้มากมาย เมื่อสั่งขนมและเครื่องดื่มเสร็จ เราก็จะไปเดินเล่นชมสวนถ่ายรูปรอ แล้วก็ถึงเวลาที่ขนมและเครื่องดื่มที่สั่งทยอยมาเสิร์ฟนะคะ วันนี้เราก็สั่งมัทฉะสโคนบวก cottage cream and jam นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มมัทฉะนะคะ ร้านนี้จะทยอยเสิร์ฟ ไม่เสิร์ฟพร้อมกันนะคะ เราสามารถถือเครื่องดื่มไปถ่ายรูปในสวนได้เลยค่ะ แล้วพระเอกก็มาค่ะ ทีรามิสุคลาสสิก เป็นเค้กราคา 259 บาท ราคานี้ไม่รวม VAT อีก 7%นะคะ ร้านนี้จะตกแต่งสวนสไตล์ฝรั่งเศสตามความชอบของเจ้าของร้านนะคะ มีมุมถ่ายรูปให้มากมาย เหมาะกับการถ่ายรูปนั่งชิล feel สวน กลับมาชิมวันนี้ก็ยังฟินเหมือนเดิมค่ะ จึงอยากจะแชร์อีกหนึ่งร้านดีๆ ให้เพื่อนๆได้แวบมาลองกันนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ